บริเวณใกล้
กำนู้นกำนู้นกำนู้น
อยู่บริเวณของถนนพัฒนาการ2ค่ะ รถเยอะเลยค่ะวันนี้เหมือนการ เราต่างๆเนี่ยกลับมา บ้านนะคะคนก็เริ่มมีความใจได้ทำความสำเร็จของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในซอยลึกๆที่ลุ่มต่ำลงไปเนี่ยก็ยังคงอยู่ณบริเวณตัวพักอยู่ คนที่เป็นวัยกลางคนหรือว่าวัยหนุ่มสาวนะคะแข็งแรงก็อาจจะอยู่บ้านแต่เด็กๆเล็กๆนะคะรวมถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็ยังคงพักอยู่ ทั้ง8แห่งของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซอยนี้ไม่มีน้ำแล้วนะคะ ไม่มีใจนะคะพัฒนาภูเขา52จะมีบางซอยอยู่ค่ะที่ยังมีน้ำขังอยู่บริเวณหน้าปากซอยด้วยพื้นที่ ราบสูงนะคะ เป็นซอยพัฒนาการภูขวาง54นะคะเรากำลัง
ซอยพิสารสุข
จะ ซอยที่จาก รถเยอะเลยนะคะ
เนี่ยผม
นี่ ซอยพิสารสุขค่ะหรือว่าพัฒนาการภูขวาง54ค่ะยังคงมีน้ำเจิ่งนองอยู่บริเวณกลางซอยนะคะคือจากปากซอยไปประมาณสัก200 เมตรเนี่ยน้ำไม่มีแล้ว แต่เหมือนมันเป็นที่ราบลุ่มลงไปนะคะยังมีน้องๆหนูๆค่ะ เล่นน้ำนะคะกันอยู่ต้อง ดูแลเรื่องราวของสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคนะคะจากน้ำแต่ส่วนมากจะเป็นน้ำฝนไม่ขุ่นนักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นค่ะจะมีรถของ มูลนิธิประชาร่วมใจนะคะน่าจะเข้ามาดูแล
น่าจะมารับคน
คนที่
ไม่หลังนู้นไม่หลัง
อาจจะมีกลุ่มเปราะบางอยู่หรือเปล่า ต่อไปกับด้านนี้เนี่ย มีคนอยู่เป็นจำนวนเยอะนะคะมีเรื่องราวของ การจับจ่ายใช้สอยนะคะร้านรวงต่างๆก็เยอะค่ะอาหารการกินนะคะปากซอยนี้จะมีร้านข้าวยกอยู่นะคะ ของหน้าเมืองด้วยซอยระดับน้ำ
โอ้ เดี๋ยวเราลาตรงนี้
แรก
ลาตรงนี้ เอาหน้าต่างนู้นเลยนะ
ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะพื้นที่บริเวณโดยรอบของคลองหน้าเมืองหน้าโรงแรมมิราโคนนะคะแล้วก็ตรงนี้คือซอยร่วมใจนะคะพาคุณผู้ชมมาดูว่าตอนนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชในเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะสถานการณ์ดีขึ้นแล้วอาจจะมีที่ท่วมต่ำบางจุดนะคะที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะภายใต้การดูแลของดร.กนกเกตชาติแล้วก็การเป็นห่วงเป็นใยนะคะจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพยายามทำทุกวิถีทางค่ะในการที่จะทำให้น้ำออกไปจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดลำดับถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องราวของการเยียวยา คนที่ประสบอุทกภัยนะคะเมื่อช่วงเช้านี้นะคะทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรวมไปถึงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพระพรหมเพื่อมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านจำนวน 500 คนนะคะที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการเยียวยาในเบื้องต้นแล้วก็ลำดับขั้นต่อไปก็จะมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะตอนนี้มีมาตรการในการปรับตัววงเงินในการที่เยียวยานะคะเป็นแบบขั้นบันไดก็คือยืนพื้นไว้ 9,000 บาทแต่ถ้าหากว่ามีการประสบอุทกภัยเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา 1-2 เดือนก็จะเป็นขั้นบันไดทีละ 5,000 บาทเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอยากจะให้ทุกคนติดตามสถานการณ์ทั้งเรื่องราวของบนฟ้าอากาศนะคะแล้วก็เรื่องราวของการเยียวยาค่ะเป็นห่วงเป็นใยนะคะพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ภาคใต้หลายๆจังหวัดค่ะขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทีมงาน NBT Connext ค่ะ NBT นครศรีธรรมราชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ